หากคุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจ ความเชื่อมั่น และวิธีการในการทำธุรกิจภายในวันเดียว เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตและเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณแล้วก็ อย่าพลาดงานสัมมนาที่ยิ่งใหญ่แห่งปีของศรีกรุงโบรกเกอร์ ทีมงานทิพย์วิจิตรเหนื่อย สาม ปี แฮปปี้ชั่วโคตร เป็นหุ้นส่วนกับศรีกรุงโบรกเกอร์ รับเงินปันผลตลอดชีพ งานสัมมนาที่อัดแน่นด้วยสาระความรู้และแนวคิดใหม่ๆ จากผู้ที่ประสบความสำเร็จทั้งในอดีตและปัจจุบัน เพื่อที่จะนำคุณสู่ความสำเร็จในธุรกิจภายในงาน คุณจะได้รับฟังวิสัยทัศน์ของผู้บริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ เพื่อสร้างความมั่นใจจากคุณนวพร อรุณสวัสดี และพบกับผมกาญจนะวิจิตรสมาชิกที่มีค่าสายงานสูงสุดของบริษัท และผู้ก่อตั้งทีมงานทิพย์วิจิตรคุณจะได้เรียนรู้ mindset ที่ถูกต้องในการเริ่มต้นธุรกิจจากสมาชิกระดับ หนึ่ง สอง และ สาม ป้ายแดง นำโดยคุณอุไลโนนสาเทศ คุณนิพาพรเจริญรัตน์วุฒิการ และคุณณัชยากันวงโสภา คุณจะได้เรียนรู้แผนการตลาด MGM จากคุณปิยะวิจิตรสมาชิกระดับ หนึ่ง บวกบวกป้ายแดง ทำธุรกิจอยู่ที่จังหวัดหนองคาย มีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน
สวัสดีครับ ผมปิยะวิจิตร ผมเป็นคนหนองคาย อาชีพหลักคือทำเกษตรกร แต่ยิ่งทำยิ่งมีหนี้ ผมจึงเริ่มมองหารายได้เสริม ผมจึงรู้จักแผนการตลาด MGM ศรีกรุงโบรกเกอร์ ผมได้เรียนรู้และศึกษา ใช้เวลาทำตามแผนอยู่ สาม ปี ผมก็มีรายได้ Passive Income หลักแสนต่อเดือน วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ ผมเป็นวิทยากรบรรยายแผน MGM ในงานเหนื่อย สาม ปี แฮปปี้ชั่วโคตร เป็นหุ้นส่วนกับศรีกรุงโบรกเกอร์ รับเงินปันผลตลอดชีพที่ซันทารารีสอร์ทแอนด์โฮเทลจังหวัดฉะเชิงเทรา สิบเจ็ด มิถุนายนนี้มาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
ช่วงเสวนาพารวย พบกับสมาชิกระดับ สาม สอง และ หนึ่ง ที่จะมาบอกเคล็ดลับในการทำธุรกิจพร้อมตอบคำถามแบบสดๆบนเวที นำโดยคุณพลอยศาสนทายาทสมาชิกระดับ หนึ่ง บวกบวก คุณรินดาท่ามกลาง สมาชิกระดับ หนึ่ง คุณฉัตรพรทองวิจิตร คุณนิวัฒน์คำยัง คุณวรเชษฐ์ทรัพย์สมบูรณ์ สมาชิกระดับ สาม และ สอง ป้ายแดง คุณจะได้เรียนรู้แนวคิดของคนรวย ด้วยการเป็นหุ้นส่วนกับศรีกรุงโบรกเกอร์ จากคุณอัครนันท์ปริญญากุลเศรษฐ์สมาชิกระดับ สอง และปิดท้ายด้วยการบรรยายความรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ ของบริษัทดลใจมีเดียพลัส ในหัวข้อสร้างคอนเทนต์อย่างไรให้ลูกค้ามั่นใจ
คอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียมีเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ แล้วเราจะทำยังไงกันดีให้คอนเทนต์ของเราดึงดูดกลุ่มเป้าหมายสายประกันออนไลน์ได้มากกว่า พลาดไม่ได้เลยนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้กับอีเวนต์ครั้งสำคัญของทีมงานทิพย์วิจิตรกับงานเหนื่อย สาม ปี แฮปปี้ชั่วโคตรครับ ในงานนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้นะครับ วิธีการสร้างคอนเทนต์อย่างไร ให้ลูกค้าสนใจแล้วก็ทำการปิดการขายประกันออนไลน์ได้อย่างง่ายดายนะครับ รวมไปถึงการเตรียมแคปชั่น การจั่วหัวให้น่าสนใจ การเลือกภาพ เลือกวิดีโอโฆษณาให้ตรงใจกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด สอนโดยทีมงานดลใจมีเดียพลัสครับ พลาดไม่ได้นะครับ มาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วพบกันในงานนะครับ
งานสัมมนานี้จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก ที่โรงแรมซันทารารีสอร์ทแอนด์โฮเทล จังหวัดฉะเชิงเทราภายในงานจะมีพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณสำหรับสมาชิกที่สามารถปรับระดับ สาม และสูงขึ้นไปได้ โปรโมชั่นต่อที่ หนึ่ง ซื้อบัตร หนึ่งร้อย คนแรกจะได้สิทธิ์ถ่ายภาพนิ่งฟรีจากบริษัทดลใจมีเดียพลัส ต่อที่ สอง ซื้อบัตรก่อนวันที่ สามสิบ เมษายนนี้จ่ายเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาท จากราคาเต็ม หกร้อย บาท ห้ามพลาด สมัครเข้าร่วมสัมมนานี้เพื่อปลุกศักยภาพในตัวคุณ พร้อมๆกับเปิดรับโอกาสใหม่ในการเป็นหุ้นส่วนกับศรีกรุงโบรกเกอร์
แล้วมาเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะคะ
แล้วมาพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะครับ
แล้วเรามาพบกันนะคะ
อยากให้ทุกท่านนะครับมาร่วมงานเหนื่อย สาม ปี แฮปปี้ชั่วโคตรแล้วมาเจอกันนะครับ
แล้วพบกันในงานนะคะ
แล้วมาพบกันนะคะ
แล้วมาเจอกันมากันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมตัดสินใจมาร่วมงานสัมมนา ในวันที่ สิบเจ็ด กับพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณที่คุณรัก แล้วก็ทีมงานของคุณ เพื่อที่จะเติบโตไปพร้อมๆกับศรีกรุงและพวกเราครับ เจอกันครับ